นี่คือหน้าตาหมูกรอบเป่าลมนะคะ ที่จะมาเรียนในคอร์สทำอาหารค่ะ เคล็ดลับเทคนิคที่จะทำหมูกรอบยังไงให้ อร่อยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูสลายไขมันนะคะ หมูกรอบนี่จริงๆเป็น superfood อย่างหนึ่งนะคะ ที่ เราต้องมารู้นะคะ ว่าทำไมหมูกรอบถึงช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ หมูกรอบแบบไหนลดน้ำหนักได้ปรุงหมูกรอบยังไงให้กลายเป็นเมนูสลายไขมันค่ะสตรอเบอรี่ชีสเยิ้มนะคะ ที่ใช้ในการสลายไขมันนะคะ เปิดสวิตช์ไขมันได้นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเยิ้มนะคะ เป็นขนมสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ยังฟินอร่อยมากๆเลยค่ะ มาเรียนทำขนมกันนะคะ จะทำให้เราเนี่ยรู้วิธีนะคะ ในการที่ปรุงอาหารยังไงนะคะ ให้อาหารหรือขนมกลายเป็นเมนูสลายไขมันค่ะ เมนูสตูไก่ดูแล้วก็จะมีเทคนิคที่ สอนทำสตูไก่ให้อร่อยนะมีขนมเสิร์ฟด้วยค่ะ ตอนช่วงเบรกแล้วก็ช่วงทานอาหารนะคะ จะเป็นขนมสลายไขมันนี่คือหน้าตาขนมค่ะที่จะเสิร์ฟในคอร์สเรียนนะคะ ขนมทุกชิ้นในนี้นะคะ ทานแล้วสลายไขมันนะคะ แล้วก็เป็นไขมันดีค่ะ ช่วยให้ ร่างกายเราปรับสมดุลไขมันได้ค่ะ มาเรียนรู้รายละเอียดนะคะ การทำขนม การเลือกน้ำตาลนะคะ การเลือกสารให้ความหวาน การเลือก ส่วนผสมค่ะ ที่เอามาใช้ทำขนมเลือกแบบไหนนะคะ ทางลัดที่เราไม่ต้องไปนั่งค้นหาเองค่ะ เราจะมีเค้กอร่อยๆนะคะ ลดน้ำหนักเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องอดนะคะ ยังทานขนมหวานอร่อยๆได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราเลือกยังไงเลือกให้เป็นนะคะ แล้วก็ถ้าเรามาเรียนด้วยเนี่ยเราจะเข้าใจในการเลือกทานอาหารมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้ในการเลือกเครื่องปรุงนะคะ ที่จะมาปรุงอาหารหรือทำขนมให้เรา ลดน้ำหนัก
เลิกลดน้ำหนักแบบอดๆนะคะ มากินอิ่มจุกๆ และก็เปิดสวิตช์ระเบิดไขมันด้วยอาหารนะคะ ด้วยความรู้กับครูธัญญ่าค่ะ